Oh, yeah. Wait, we don't have to start
วันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะทุกคน ขวัญตื่นแต่เช้าเลย แล้วก็รีบลุกขึ้นมา เคลียร์งานที่ยังค้างๆอยู่นะคะ ก็คืองานเว็บไซต์ที่ขวัญทำค้างไว้ ก็ช่วงนี้ก็ ทำงานหนักหน่อย ก็คือนอนดึกแล้วก็ตื่นเช้าน่ะนะ ถึงจะยังไม่เข้าฤดูหนาวนะ แต่อากาศมันก็เย็นมากแล้วน่ะ ยิ่งกว่าอากาศหนาวที่เมืองไทยอีกอะนะ ตอนเช้านี้ก็ น่าจะประมาณ 5 เซลเซียสนะทุกคน ก็ ขวัญก็คงไม่ออกไปไหนวันนี้ก็อยู่บ้าน แล้วก็เดี๋ยวขวัญจะมาอัปเดตให้ดูนะว่าวันอาทิตย์ขวัญทำอะไรบ้าง แล้วก็ขวัญจะมาเปิดสตูดิโอให้ทุกคนได้ดูกันนะ เพราะว่า ขวัญทำสตูดิโอไว้ที่บ้านนะ เป็นอีกห้องหนึ่งไว้เก็บสินค้าที่เอามาจากเมืองไทยเพื่อจะขายในเว็บไซต์ แล้วก็เปิดเป็นช็อปเล็กๆด้วยนะ
What a long night, the week was dragging by. I deserve a morning for myself and I. Yeah. Proud of my work, I turned it around. I'm burning the fuse, I don't wanna burn out. Gotta stay mindful, right?
เดี๋ยวขวัญจะพาขึ้นไปดูออฟฟิศนะ หรือไม่ก็อาจจะเรียกว่าเป็นช็อปเล็กๆ หรือสตูดิโออะไรก็ได้นะ แล้วแต่จะเรียกเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว ขวัญก็เลยย้ายพวกของที่ ขวัญเอามาขายจากเมืองไทยนะ พวกดอกไม้สบู่แกะสลักก็ย้ายเข้ามาไว้ในบ้านแล้วนะ แล้วก็ ขวัญก็จัดห้องให้เป็นสตูดิโอไว้ทำวิดีโอพวกงานแกะสลักอะไรด้วยนะคะ ตอนนี้มันอากาศหนาวแล้วเราทำ activity ข้างนอกค่อนข้างจะยากแล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะ ขวัญก็จัดไปเสร็จไปเกือบ 80% แล้วล่ะ นี่ทุกคนจะเห็นเตียงใหญ่ตรงนี้ขวัญก็เอาไว้นั่งเล่นนะ เดี๋ยวมาดูว่าของที่ขวัญจัดไว้ในช็อปมีอะไรบ้างนะ มาดูอันแรกเลย อันนี้ก็จะเป็นสบู่เป็นลาเวนเดอร์นะ เป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ แล้วก็อันนี้จะเป็นกลิ่น green tea นะ เพราะขวัญทำขายที่ร้านชา Short and Stout Tea นะ เพื่อนๆบางคนก็อาจจะรู้จักร้านนี้อยู่นะคะ ที่อยู่แถวออลบานี แล้วก็อันนี้ ด้านนี้จะเป็น เป็นกล่อง ผ้าไหมนะ อันนี้น้องสาวจากเชียงใหม่น้องแอปเขาส่งมาให้นะ ก็ ยังไม่ได้เอาเข้าเว็บไซต์เลย ถ้าใครสนใจก็อาจจะแวะเข้ามาดูก็ได้นะ ถ้าคนที่อยู่ใกล้ขวัญหรือไม่ก็ โทรเข้ามาทักกันได้นะ ถ้าสนใจ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวมาดูตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นสบู่ ดอกไม้ทั้งหมดเลยนะ เนี่ยมันจะอยู่ในกล่อง เดี๋ยวขวัญจะ เปิดให้ดู อันนี้ก็จะเป็น ดอกกุหลาบนะ อันนี้ก็เป็นสบู่แกะสลักนะทุกคน อันนี้ก็จะใช่หมดเลย โซนนี้ก็จะเป็นสบู่ดอกไม้แกะสลักหมดเลยนะ เดี๋ยวขวัญจะเปิดให้ดู เดี๋ยวให้ดู ที่มีฝาอยู่ก่อนนะ เนี่ยเยอะแยะเลย อันนี้ก็จะเป็น ฝีมือของน้องแอปเปิลเหมือนกัน แกะส่งมาให้จากเชียงใหม่นะ แล้วก็ กล่องที่ใส่ก็จะเป็น กล่องไม้มะขาม เพ้นสีสวยๆ ลายสวยๆ เป็นลายช้างนะทุกคน ดูนี่จากเชียงใหม่ทั้งหมดเลยนะ นี่ด้านล่างนี่ก็บางอันก็จะเพ้นเป็น ลวดลายเป็นดอกไม้นะสวยๆ น่ารักนะ เอาไว้ซื้อเป็นของขวัญปีใหม่หรือช่วงคริสต์มาสที่จะมาถึงนี้แล้วนะ ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อไว้เป็นของขวัญให้กับเพื่อนกับญาติ ก็ ทักเข้ามาได้เลย แล้วก็หรือไม่ก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ เดี๋ยวขวัญจะเอา ลิงก์เว็บไซต์ของขวัญแปะไว้ตรง ใต้วิดีโอนะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูนี่เป็นสบู่แกะสลักนะ ขวัญเปิดฝาให้ดูนะ เห็นไหมสีหวานน่ารักนะ นี่ก็แกะเป็น ดอกไม้ที่หลากหลายกันไปนะ เห็นไหมน่ารักไหมเนี่ยสีหวานหวานเนี่ย น้องเขาแกะมาให้ เนี่ยสีสวยมาก เดี๋ยวมาดูชั้นบน อันนี้ก็จะเป็นดอกกล้วยไม้ ฝั่งนี้จะเป็นกล้วยไม้นะทุกคนนะ เนี่ยแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะ สบู่ที่แกะออกมาก็เป็นสบู่มีกลิ่นหอมอโรมานะ เราสามารถซื้อเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าได้นะทุกคน มันก็จะทำให้ตู้เสื้อผ้าเรามีกลิ่นหอม ส่วนด้านบน เดี๋ยวมาดูด้านบน อันนี้จะเป็นดอกกุหลาบแดงทั้งหมดเลย อันนี้เหมาะมากสำหรับวาเลนไทน์นะ ก็คือช่วงวาเลนไทน์เนี่ยจะขายดีนะทุกคน ที่เป็นดอกกุหลาบสีแดงเนี่ยเห็นไหมสวยๆเนาะ สวยน่ารักอ่ะ เนี่ยแล้วก็ฝามันก็เป็น เพ้นเป็นรูปช้าง ลวดลายสวยงามนะ อันนี้ก็จะเป็นรูปบ้านทรงไทยโบราณเนี่ย สวย ส่วนด้านบนนี้ก็น่าจะเป็น เดี๋ยวดอกอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอดูด้านบน อ๋อ นี่จะเป็นดอกมะลิด้านบน เดี๋ยวแป๊บนึงขวัญเปิดฝาให้ดูทั้งหมดเลย แป๊บนึง ดูด้านบนอันนี้จะเป็น ดอกมะลินะทุกคน ดอกมะลิกับดอกกุหลาบ กุหลาบจะเป็นสีม่วงแล้วก็ สีแดงเนี่ยสวย เนี่ยดอกมะลิก็จะเป็นสีขาวน่ารัก โอเค เดี๋ยวเราไปดูสินค้าตัวอื่นกันต่อนะ นี่แล้วก็มาดูด้านล่าง อันนี้ขวัญเหลืออยู่3ชิ้น เนี่ยขวัญจะชอบซื้อของอะไรกระจุกกระจิกกลับ เวลาไปเมืองไทยกลับมานะ ขวัญก็จะซื้อเอามาตุนไว้ อันนี้จะเป็นกล่องไม้ จากหมู่บ้านถวายที่เชียงใหม่นะทุกคน นี่เห็นไหมน่ารักไหม ขวัญว่ามันใช้สำหรับใส่ พวกซอสพวกอะไรในครัวน่ะ นี่ดูนี่เห็นไหม เนี่ยขวัญก็ เวลาไปเมืองไทยขวัญก็ซื้อมาแล้วก็เอามาขายที่นี่ช่วงก่อนโควิดน่ะขวัญจะออกงานแฟร์บ่อยอยู่ ช่วงฤดูร้อนก็ขายตามตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ช่วงหลังมาก็ไม่ค่อยได้ออกงานแฟร์ละ ก็เลยยังมีสินค้าบางส่วนเก็บไว้อยู่ นะ แล้วก็ อันนี้จะ เป็นสบู่ลาเวนเดอร์อันนี้ขวัญใส่แพ็กเกจแล้วนะ เนี่ยขวัญก็จะเอาใส่ ถุงซื้อเป็นของขวัญได้นะทุกคนเนี่ยไม่แพง ก้อนละ8 เหรียญเอง ก็คือสบู่ที่ขวัญทำมันจะเป็นสูตรวีแกนนะก็คือ น้ำมันที่ขวัญใช้จะเป็น น้ำมันจากพืชทั้งหมดนะคะไม่มีจากไขมันสัตว์นะ มันเหมาะสำหรับคนที่แพ้ง่ายนะ อันนี้ก็จะเป็นสบู่เนาะแล้วก็ เดี๋ยวมาดูด้านนี้ อันนี้ขวัญมีมีดแกะสลักนี่เอามาจัดไว้เรียบร้อยละมาดูตรงนี้อันนี้ด้านในขวัญก็จะมีสินค้าตัวอื่น เพิ่มเข้ามาเดี๋ยวเปิดตู้ให้ดูเดี๋ยวเปิดไฟแป๊บนึง นี่ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็ขวัญเอามานานละก็ไม่ค่อยได้ขายเท่าไหร่แต่ช่วงนี้จะเริ่มทยอยเอาเข้าเว็บไซต์ละ มันจะเป็นกำไลหินนะทุกคน อันนี้เป็นงานฝีมือจากเมืองไทยหมดเลยนะทุกคน เนี่ยเป็นกำไลหิน น่ารักน่ารักสีสวยน่ารัก อันนี้คือใส่ได้หมดเลยนะ เพราะมันเหมือนมันเป็นมัน adjust ตรงนี้ได้เห็นไหม มันยืดหยุ่นได้ตรงนี้ทุกคน เนี่ย อันนี้ขวัญก็จะทยอยเอาเข้าเว็บไซต์ให้หมดเลยขายในเว็บไซต์ แต่ถ้าใครอยู่ใกล้ๆขวัญก็สนใจอยากมาดูก็โทรหาก็ได้นะ ส่วนตรงด้านล่าง อันนี้ก็จะเป็น แหวนหิน กระจุกกระจิกน่ารักเอาไว้ใส่เล่นๆน่ะนะ ถ้าใครชอบแต่งตัวน่ะนะ แต่ส่วนมากฝรั่งเขาชอบนะเนี่ย ถ้าเป็นพวกหินพวกอะไรอย่างเงี้ย ฝรั่งชอบมาก เนี่ย ก็ขวัญก็ไม่ค่อยได้เอาขายจริงจังเท่าไหร่ตั้งแต่เอามาก็เลยว่าจะเอาเข้าเว็บไซต์ให้หมดเลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยผ้าถุง ที่เอามาจากเชียงใหม่นะ เหลือไม่กี่ผืนแล้ว นี่ก็เหลือนี่2ลาย ประมาณตอนนี้ขวัญเหลืออยู่ประมาณ 4-5 ผืนนะ วันนั้นที่งานวัดน่ะ ขวัญก็ขายไปเยอะเลย ก็ขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่มาอุดหนุนขวัญวันนั้นน่ะ เนี่ยอันนี้ก็ยังเหลืออยู่ เนี่ยอันนี้สีหวานน่ารัก แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อเจ้านาง จากเชียงใหม่เหมือนกัน นี่เป็นเสื้อเจ้านางเนี่ยสวยๆ ก็มีอยู่ในเว็บไซต์นะ ตอนนี้ขวัญเอาเข้าเว็บไซต์ไปแล้ว อันนี้ก็มีคนจองละ นี่คุณพี่เขาจองไปแล้วไซส์นี้ แต่เดี๋ยวขวัญจะเอามาใหม่นะ สีนี้ก็สวยนะ เห็นไหมใส่กับผ้าถุง เดี๋ยวขวัญจะเอามาใหม่เพราะว่ากำลังออเดอร์อยู่นะ เดี๋ยวของมาแล้วเดี๋ยวขวัญจะ ทำวิดีโอให้ดูอีกทีนึง อันนี้ก็จะเป็นสบายสีหวานน่ารักนะทุกคน อันนี้น้องแอปเปิลเขาก็เย็บส่งมาให้ขวัญ สีชมพู สี เขียว สีฟ้า ตอนนี้เหลืออยู่5ชิ้นนะ เป็นสบายน่ารักน่ารักสำหรับใครที่ชอบห่มสบายไปวัดอะไรอย่างนี้นะ เนี่ยเป็นพวกนี้ขวัญก็จะชอบนะน้องแอปเปิลเขาเย็บมาให้ก็เลยเอาลองมาขายดู สีหวานน่ารักเนาะ Come in ทีทีโอ้ถุงทอง อย่ากวนแม่นะลูก นี้เดี๋ยวมาดูด้านนี้ทุกคน เดี๋ยวเปิดไฟก่อน ตรงไหน อันนี้ก็ขวัญก็จะทำเป็นสตูดิโอสำหรับเอาไว้ถ่ายพวกสินค้านะ สินค้าที่จะเอาเข้าเว็บไซต์เนาะ นี่ก็เนี่ย ก็มีไฟมีอะไรไว้เรียบร้อยละ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นฉากหลัง อันนี้จริงๆแล้วน้องฟ้าลูกสาวเขาใช้เป็นสตูดิโอถ่ายรูปด้วยนะ ขวัญก็เลย ถือโอกาสใช้ร่วมกับเขาไปเลย มาดูฝั่งนี้ด้วยกันต่อเลย อันนี้ก็จะเป็นชุด ผ้ามัดย้อมนะ ที่ขวัญเอามาจากเชียงใหม่เหมือนกัน เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น ชุดผ้าฝ้ายทั้งหมดเลยนะทุกคนผ้ามันนิ่มมากแล้วก็หนามาก รอบนี้มาราคามันจะแพงหน่อยนะ ขวัญก็เลยว่าไม่เป็นไรถ้าใคร อยากจะซื้อก็ติดต่อเข้ามา แต่ถ้าไม่มีใครซื้อขวัญก็จะเอาเข้าไปในเว็บไซต์ไว้นะ ได้ขายเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นน่ะเนาะแต่เดี๋ยวล็อตใหม่เนี่ยขวัญจะเอาราคาที่มันถูกกว่านี้มานะ เดี๋ยวจะเอามาอีกล็อตหนึ่งนะ ราคาถูกกว่านี้ เดี๋ยวถ้าของมาแล้วจะ เปิดกล่องทำวิดีโอให้ดูนะ ขวัญก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้นะ ก็เป็นคลิปสั้นๆที่ขวัญทำไว้นะคือในอนาคตข้างหน้าก็ขวัญจะทยอยเอาสินค้าจากเมืองไทยมาขายเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า สินค้าส่วนมากขวัญก็จะเน้นพวกงานฝีมือจากบ้านเราน่ะนะ แล้วตอนนี้ขวัญก็ พยายามติดต่อกับ เพื่อนที่อยู่ทางเมืองไทยหรือไม่ก็ญาติที่อยู่ทางเมืองไทย ที่เขาทำสินค้าเกี่ยวกับพวก handmade พวกอะไรอย่างเงี้ยนะ ขวัญก็กะว่าจะทยอยเอามาขายในเว็บไซต์ของตัวเอง แล้วก็ ขวัญก็มีสินค้าอยู่ที่ช็อปขวัญด้วย เพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆขวัญนะ ถ้าสนใจนะ อยากเข้ามาดูสินค้านะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะ นัดกันมาแล้วก็เข้ามาดูได้อะนะสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าทุกคนชอบก็ขวัญฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูนะ ฝากกด Subscribe ให้ขวัญด้วยนะ แล้วเดี๋ยวขวัญจะมีวิดีโอใหม่ๆ มาอัปเดตให้กันดูเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะ ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย